เอาล่ะครับผมสวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองอยู่กันใน map เจ้า Baby Crazy นะครับทุกคนก่อนจะไปรับชมก็เหมือนเดิมนะทุกคนอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะไปรับชมกันได้เลยฟิว โอ้เปิดมาถึงปุ๊บเราอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเป็นห้องของเล่นแน่ๆเลยทุกคนมีขวดนมให้เรากินด้วยขอกินขวดนมหน่อยได้ไหมงำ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 อยากกินจริงๆเลยและตรงนี้เป็นของเล่นนะครับทุกคนเล่นของเล่นกันเลยจึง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 แล้วตรงนี้เป็นที่นอนนะครับเป็นเตียงนอนเด็กน้อยนั่นเองทุกคนยูฮูตรงข้างซ้ายนี้ให้เราเติม Robux นะครับทุกคนเติม Robux แล้วก็มีตารางคะแนนเต็มไปหมดเลยล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะมีตารางคะแนนเต็มไปหมดเลยเราอยากได้คะแนนสูงๆต้องทำยังไงหรอเราอยากได้คะแนนสูงๆเราก็ต้องตั้งใจเล่นนะสิไปพร้อมกันเลยนะครับจูฮูไปเลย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 สตีฟได้เลยไปพร้อมกันเลยนะกระโดดพร้อมกันเลยจึง จึงจึงนะไม่ยากเลยไม่ยากเลยกระโดดจึงเรียบร้อย checkpoint กันเลยพอเรา checkpoint เราจะได้คุกกี้มากินนะครับทุกคนเราเติมพลังกันเลยดีกว่ากินพร้อมกันเลยนะครับปิ้วงำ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  อร่อยจริงๆเลยใช่แล้วล่ะอร่อยมากๆเลยไปกันเลยจึงโอ้ตรงนี้ห้ามโดนจิ๊กซอว์เด็ดขาดเลยนะทุกคนไปกันเลยจืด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 ไปเลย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 โอ้ checkpoint อีกแล้วได้คุกกี้มาเลยเรากินคุกกี้เลยจึงตรงนี้เป็นที่ของเล่นเต็มไปหมดเลยทุกคนและมีน้ำสีเหลืองๆนี้ห้ามไปโดนเด็ดขาดเลยนะทุกคนโอ้และนี่คืออะไรเจ้า Baby Crazy มาไล่เราจนได้โอ้ไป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 แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วอย่านะอย่านะฉันจะกินแกฉันจะกินแกให้ได้เลยจะกินแกจะกินแกโอ้ไม่ได้หรอกเราไปก่อนนะเจ้า Baby Crazy บ๊ายบายฟิลไปแล้วตอนนี้เราเข้ามาในท่อกันแล้วนะครับทุกคนในท่อในอุโมงค์ไปกันเลยไปกันเลยจืดๆมีของเล่นเด็กเต็มไปหมดเลยล่ะทุกคนตรงนี้ให้เราพังไม้นะจึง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 เรียบร้อยพังไม้ได้แล้ว checkpoint นะฉันอยากกินน้ำช็อกโกแลตล่ะน้ำช็อกโกแลตตรงนี้ยังไม่พร้อมให้กินนะสตีฟนายต้องใจเย็นๆก่อนนะจะกินตอนนี้ตัวเราคงแตกแน่ๆเลยล่ะมีคุกกี้กินคุกกี้รองท้องไว้ก่อนนะได้เลยงาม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 อร่อยจริงๆเลยว่างั้นไหมใช่แล้วล่ะอร่อยสุดๆไปเลยไปเลยเลยดีกว่าจื๊บไปเลยอุ่นอุ่นอุ่นไปเลยไปเลยไปเลยอุ่น checkpoint แล้วไปกันเลยไปกันเลยทุกคนจื๊บกระโดดจึงจึงเรียบร้อยไม่ยากเลยไม่ยากเลย checkpoint ได้คุกกี้มาเพิ่มอีกแล้วตรงนี้เป็นทางให้เราปีนขึ้นไปข้างบนนะครับเป็นลิฟต์เลื่อนน่ะทุกคนไปพร้อมกันเลยใช่แล้วล่ะไปพร้อมกันเลยไปพร้อมกันเลยจึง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 ใช่ใช่ใช่ไปพร้อมกันเลยไปพร้อมกันเลยจึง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 ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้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 ตรงนี้เป็นที่ checkpoint แล้วตรงนี้เป็นเชือกให้เรากระโดดข้ามแน่ๆเลยทุกคนไปพร้อมกันเลยนะ จืบ1 2แล้วก็กระโดด1 2 3หนีไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะลงไปในท่อกันเลยดีกว่าอุโมงค์ลึกลับจึงโอ้เราได้คุกกี้มาอีกแล้วได้คุกกี้กันเยอะจริงๆเลยเราจะกินคุกกี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนกินคุกกี้พร้อมกันเลยนะจึงอร่อยจริงๆเลยอร่อยจริงๆเลยกึมตรงนี้เป็นรูบิดด้วยให้เราเล่นแล้วก็ห้ามโดนน้ำสีเหลืองเด็ดขาดเลยนะทุกคนไปพร้อมกันเลยโอ้โหตรงนี้รถไฟของเล่นแน่ๆเลยทุกคนโอ้โหตรงนี้เป็นเครื่องดนตรีซะด้วยโอ้และนั่นคือเจ้าเป็ดน้อยนะทุกคนโอ้โหเราไปเล่นกับเจ้าเป็ดน้อยหน่อยดีกว่าขอเล่นด้วยสิขอเล่นด้วยสิขอเล่นด้วยสิจึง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 ไปกันเลยดีกว่ามีจรวดซะด้วยไปกันเลย checkpoint แล้วตรงนี้เป็นเลเซอร์ให้เรากระโดดข้ามไปนะทุกคนไปพร้อมกันเลยจึงจึงจึงแล้วก็รอจังหวะนะครับใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆกระโดดจึงจึง ผ่านมาได้แล้วไม่ยากเลยเจ้าหมีน้อยกินคุกกี้กับเราไหมเรามีคุกกี้น่ะจะกินไหมล่ะไม่กินฉันไม่หิวน่ะฉันอยู่ในเมืองของเล่นฉันกินของเล่นได้ตามสบายน่ะกินของอะไรก็ได้ตามใจฉันน่ะโอ้เรามีคุกกี้นะไม่สนใจเหรอไม่สนใจหรอกแกกินไปเถอะงำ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 ไปแล้วนะไปแล้วนะเจ้าหมีน้อยแล้วเจอกันนะตรงนี้เป็นโอ้โหน้ำช็อกโกแลตนะครับทุกคนโอ้โอ้เราต้องรีบขึ้นไปเราต้องรีบขึ้นไปน้ำช็อกโกแลตเต็มเลยโอ้สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วไปเลยไปเลยไปเลยอุ้ยกระโดดกระโดดอุ้ยนี่เลยเปิดประตูเลยปึ้งตรงนี้เป็นห้องน้ำแน่ๆเลยทุกคนมีแปรงฟันมีสบู่มีที่ขัดตัวโอ้นั่นไงแล้วนั่นคือครีมทาผิวซะด้วยทุกคนน่าจะเป็นครีมอาบน้ำแน่ๆเลยล่ะไปพร้อมกันเลยนะห้ามโดนตรงนี้เด็ดขาดเลยนะทุกคนจืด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 ปีนขึ้นบันไดกันไปเลยไปเลยจืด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 ไปแล้ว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 อุ่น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 ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอ้แล้วตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยโอ้มีหุ่นยนต์ซะด้วยทุกคนหุ่นยนต์อย่างเท่เลยล่ะอยากเล่นไหมล่ะสตีฟฉันไม่อยากเล่นหุ่นยนต์น่ะฉันอยากจะเปิดประตูและรีบออกไปจากที่นี่มากกว่าได้เลยเราจะเปิดประตูแล้วออกไปจากที่นี่กันนะสตีฟไปพร้อมกันเลยจึงตรงนี้เป็นที่ให้เรากระโดดแน่ๆเลยทุกคนอย่าหล่นลงไปตามเพื่อนแบบเมื่อกี้นะเราต้องกระโดดอย่างใจเย็นๆไปพร้อมกันเลยจืบ1 2 3 4นี่ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะกระโดดมาตรงนี้แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับรอสักแป๊บหนึ่งแล้วก็กระโดดจึง เพื่อนนำหน้าเราไปก่อนแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็นจึงตรงนี้กระโดดขึ้นโอ้ไม่ยากเลยไม่ยากเลยกระโดดจึง ตรงนี้มีโอ้โหมีคุณกระต่ายซะด้วยทุกคนใช่แล้วล่ะมีคุณกระต่ายซะด้วยเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกับกระต่ายตรงนี้ดีกว่าเราไปเล่นกับเจ้าหุ่น Roblox ตรงนั้นกันก่อนเลยได้เลยได้เลยสตีฟได้เลยสวัสดียินดีที่ได้รู้จักนะเจ้าหุ่น Roblox ฉันชื่อสตีฟโอเคสตีฟนี่สตีฟคุยไปเลยนะเราไม่ชอบคุยนะเราไปก่อนนะบ๊ายบายแบ ไปแล้วไปแล้วแบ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 จืดจืดเปิดประตูเข้าไปเลย ตรงนี้เป็นสะพานกระจกแน่ๆเลยทุกคนเราต้องรอใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆใจเย็นๆรอสะพานกระจกค่อยๆเลื่อนมาหาเราแล้วเราก็กระโดดไปพร้อมกันเลยนะครับ จึงเรียบร้อยไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะเราไปเลยไปเลยไปเลยตามทางกระจกกันเลย โอ้ตรงนี้เหรอได้เลยจึงเรียบร้อยเรา checkpoint แล้วได้คุกกี้มาตั้ง4อันเนี่ยกินพร้อมกันเลยนะ งำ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 อร่อยจริงๆเลย ตรงนี้ให้เรากระโดดไปนะครับห้ามโดนหัวกะโหลกเด็ดขาดเลยไปกันเลยจืบจืบจึงตรงนี้ให้เราสดับนะ สดับรับฟังไม่ใช่สลับนะโอ้ไปกันเลยไปกันเลยจืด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 ตรงนี้เป็นสควิดเกมแน่ๆเลยทุกคนสีเขียวแล้วให้เราวิ่งไปได้ แล้วก็รอจึ๊บรอจังหวะดีๆนะทุกคนหันหน้ามาแล้วเราไปไม่ได้นะไม่งั้นตัวเราจะแตกเด็ดขาดเลยล่ะทุกคนมีรถไฟของเล่นซะด้วยไปกันเลยจืบรถไฟของเล่นปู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 นจึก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 รอก่อนรอก่อนรอก่อนจึงนี่มาแล้วหันมาแล้วหันมาแล้วจืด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 รอสีเขียวนะรอสีเขียวนะตอนนี้สีแดงอยู่ไปกันเลยยูฮูตรงนี้เป็นขวดนมเลยกินนมหน่อยดีกว่างำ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 อร่อยไหมสตีฟอร่อยสุดๆไปเลยล่ะฉันชอบกินนมเด็กคนไหนที่อยากแข็งแรงก็กินนมกันเยอะๆนะใช่แล้วล่ะกินนมกันเยอะๆนะสตีฟไปกันเลยดีกว่าเราจะได้ตัวสูงและนี่คืออะไรโอ้โห หุ่นของเล่นนะทุกคนสีเขียวมีปืนซะด้วยปืนของเล่นแน่ๆเลยเราไปกันเลยดีกว่าจืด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 เรามีจุด checkpoint แล้ว checkpoint แล้วเราก็ไปกันเลยตามทางตรงนี้เป็นอุโมงค์เล็กๆให้เราข้ามไปโอ้และตรงนี้คือหีบเหรอโอ้โหต้องมีกุญแจซ่อนอยู่แน่ๆเลยเรามาหากุญแจพร้อมกันเลยนะทุกคนผมใช้จิตสัมผัสแล้วผมใช้จิตสัมผัสแล้วรู้สึกได้เลยว่ากุญแจจะต้องอยู่ในนี้ปึ้งเรียบร้อยได้กุญแจมาด้วยดูจากขวาบนนะทุกคนตรงนี้นั่นเองเปิดประตูไปกันเลยจึง ฉันบอกแล้วไงว่าเราจะต้องกลับมาเล่นกับกระต่ายใช่แล้วล่ะเราต้องกลับมาเล่นกับกระต่ายตัวนี้จริงๆด้วยกระต่ายกินนมซะแล้วสิกระต่ายน้อยเป็นยังไงบ้างฉันกินนมน่ะโอ้กินนมเหรอกินนมแล้วนอนได้เลยนะเจ้ากระต่ายน้อยแสนน่ารักเราไปกันเลยดีกว่าจืดจืดจืดเปิดประตูเปิดประตูตรงนี้ปึ้งเรียบร้อยประตูค่อยๆเปิดแล้วแล้วก็ checkpoint ตรงนี้มีให้เติม Robux ด้วยนะทุกคนใครจะเติม Robux ก็เติมได้นะครับจู้แต่เราไม่มีตังค์เติมเลยล่ะเราไปก่อนนะเจ้า Robux น้อยใช่แล้วล่ะเราไปก่อนนะเจ้า Robux น้อยไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะโอเคโอเคไปพร้อมกันเลยสตีฟไปพร้อมกันเลยไปพร้อมกันเลยจืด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 อยากกระโดดไปเร็วๆไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าตรงนี้ให้เรากระโดดข้ามแผ่นเหล็กนะทุกคนแล้วก็ปีนบันไดขึ้นไปเลยเข้าท่อเข้าอุโมงค์กันนะครับจู้ฮู้ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยตรงนี้มีจุด checkpoint อยู่ข้างหน้าแล้วเราจะได้คุกกี้เรากินคุกกี้กันเลยดีกว่างำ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 อร่อยอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆตรงนี้เป็นน้ำโอ้โหตรงนี้เป็นน้ำช็อกโกแลตแน่ๆเลยทุกคนและมีไอน้ำช็อกโกแลตอยู่ตรงนั้นซะด้วยสิเราต้องคอยหลบดีๆนะครับเราไปพร้อมกันเลยจืบโอเคไปพร้อมกันเลยไปพร้อมกันเลยจืบนี้เราต้องรอจังหวะนะทุกคน แล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องไปแล้วยูฮูกระโดดข้ามมาเลยจึงตรงนี้ห้ามเราโดนสีเหลืองเด็ดขาดเลยนะทุกคนห้ามโดนสีเหลืองแล้วเราก็ไปตามทางกันได้เลย ตรงนี้เป็นทางอุโมงค์เข้าท่อนะครับโอ้แล้วมีบันไดให้เราปีนขึ้นไปซะด้วยสิจะเจออะไรกันล่ะเนี่ยไปพร้อมกันเลยนะสตีฟใช่แล้วล่ะไปพร้อมกันเลยนะเจอกับบอสแน่ๆเลย โอ้ใช่แล้วล่ะสตีฟเราเจอกับบอสเจ้า Big Baby Crazy นั่นเอง มาเลยมาเลยกระจอกจริงๆ กระจอกกระจอกกระจอกไม่เท่าไหร่เลยไม่เท่าไหร่เลย จุดๆฉันจะกินแกให้ได้เลย ฉันจะกินแกให้ได้เลย ฉันตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วล่ะ ไม่เหมือนตัวเล็กที่วิ่งไล่แกแล้วล่ะ โอ้ทำอะไรเราไม่ได้หรอกทำอะไรเราไม่ได้หรอกเรามีปืนบาซูก้าเลยนะทำอะไรเราไม่ได้เด็ดขาดเลย จึง จึงจึงยิงเลยปึ้งนัดสุดท้ายยิงพร้อมกันนะครับทุกคน จึงเย่เรียบร้อยตัวระเบิดไปเลยเจ้า Baby Crazy ไม่เท่าไหร่จริงๆเลยยูฮูกลายเป็นฝุ่นผงไปเลยยูฮูไปพร้อมกันเลยฟิลโอเคนะครับทุกคนเรามาถึงจุดจบกันแล้วนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยก็ดีนะครับ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับยูฮูสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ